โอ้ยเอาล่ะคืนนี้ฉันขอเข้านอนและหลับฝันดีนะเนื่องจากฉันเพลียและทำงานหนักแล้ว อืมโอ้โอเคโอเคเอาละโอ้ยฉันต้องตื่นลุกไปทำงานอีกแล้วตามเคย นี่ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงได้แล้วโอ้ยฉันไม่ชอบแสงอย่างนี้จังเลยมันทำให้ฉันนั้นรู้สึกนึกถึงเรื่องราวอันความหลังของฉันที่ทำให้ฉันนั้นได้พบกับประสบการณ์ขนหัวลุกในวันนั้นเอาละแต่ก็ช่างเถอะเรื่องนั้นมันผ่านมานานแล้ววันนี้ฉันจะขอเดินไปทำงานแล้วกันเนื่องจากวันนี้ถนนดูโล่งๆ ทุกอย่างนั้นดูไม่ค่อยที่จะ มีคนออกมาข้างนอกมากมายอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดนั่นมันอะไรกันวะน่ะเฮ้ย Fast and Furious วะน่ะ โอ้ ช่างเถอะแต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นคนเดินออกมาแล้วนะอ้าวไอ้นี่ทำอะไรวะเนี่ย
เออเออ อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบเอ็ดหนึ่งเอ็ดสองเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดห้า
โอ้ยแกทำอะไรของแกดิฮะ
หก เจ็ด แปด
รู้ไหมวันนี้มันวันอะไรนะดิฮะ
เก้า สิบไม่รู้เว้ย
มันวันผีออกแล้วเนี่ย
อ้าวเหรออ้าวอืมอ่ะกูไม่สนกูไม่สนอ่ะเจ้าจ้าจ้า
นี่ไม่สนหรือไง
โอ้ยมันตีกูทำไมช่วยด้วยครับมันตีผม
โอ้แกนี่ไม่รู้จักบ้านจากเมืองแป๊บเดียวเห็นไหมล่ะโอ้ท้องฟ้ามืดราชายังไม่ได้ไปทำงานเลยปะโถเอ้ยเอามันทำอะไรต่อวะน่ะ
เอ๊ะจ้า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 เอ๊ะเนี่ยเนี่ย
มึงจะมาเต้นหลอยเต้นนี่ก่อนวะเนี่ย
ฮะมึงจะไม่จบอีกเหรอฮะอะไรนะก็อยากจะเต้นนะโอปะกักน้ำสไตล์โอ้ อิสเลเดโอ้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 โอปะกักน้ำสไตล์
มึงยังไม่จบใช่ไหมนี่วันนี้วันผีเข้านะเว้ยนี่
เป็นไงนี่เป็นไงล่ะโอ้ยแม่งเอ้ยมันหยังมา
นี่มานี่สิไอ้บ้า
เฮ้ยแกจะเอาฉันไปไหนปล่อยฉันนะฉันจะเต้น
มึงจะจะเต้นอีกเหรอเออกูบอกตะกี้มึงยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมรู้บอกไหมว่าวันผีเขาไม่ให้สังสรรค์อะไรทั้งสิ้นเดี๋ยววันเนี้ย
ก็ไม่รู้นี่หว่า
โอ้เอาละวันนี้ฉันจะไปไปพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่ฉันเห็นนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โอเคทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะว่าผมเคยมีจิตสัมผัสบางอย่าง เกี่ยวกับ ผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่คอยตามผมมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งพ่อแม่ของผมนั้นก็ไม่เคยพาไปพบกับญาติ หรือพาพบกับยายคนไหนที่ผมรู้จักเพราะยายคนที่ผมรู้จักนั้นเขาตายไปแล้วแต่คนที่ผมเห็นอยู่ตอนเด็กตอนนั้นผมว่านั่นไม่ใช่ยายของผมอย่างแน่นอน เอาล่ะที่ที่ผมจะพาทุกคนไปนั้นผมจะพาทุกคนนั้นไปฟังเรื่องเล่าขนหัวลุก จากรายการ Reality Shock อืมกับพวกนี้เอาเดี๋ยวก่อนนะมันทำอะไรกันวะนะ
เฮ้ยพวกแกจะต้องเล่าเรื่องผีไม่ใช่หรอพวกมึงทำอะไรอยู่เนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวแม่งสนุกเว้ยโอ้ไม่เล่าแล้วเรื่องผีแม่งน่ากลัวตอนคืนไม่เล่าแล้วไม่ชอบเล่าชอบเต้นมากกว่าเนี่ยโอ้ยโคตรเท่อะเจาะอะเจาะอะเจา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 ะตั้งวงปาร์ตี้ไม่ร้องแล้วไม่เล่าแล้วเล่าเรื่องผีดิบ้าบอมันน่ากลัวเกินไปเลยเต้นแม่งเลยโอ้มาดิไอ้คอยมาเล่นด้วยกัน
โอ้จะบ้าตายฉันมาฟังเรื่องเดอะช็อคโอ้ยจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องผี
นี่ไงพวกฉันก็ทำอยู่นี่ไงเนี่ยวันกำลังครั้งหนึ่งฉันนี่เดินไปเจอเจออะไรรู้ว่าเจอดอกไม้ฉันไปเก็บมันขึ้นมาแล้วจากนั้นฉันหันหลังกลับไปรู้ไหมฉันเจออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ฉันเจอกระป๋อมฮะมันไม่เข้าเรื่องเลยใช่ไหมล่ะฉันขอโทษนะวันนี้ฉันกวนตีนไปหน่อย
โอ้จะบ้าตายว่าไงคอยเออนายอยากฟังเรื่องเล่าผีของฉันไหมเออแล้วฉันก็ไม่เคยเชื่อเลยเพราะแม่เตือนฉันว่าอย่าขึ้นไปบนชั้นหลังคาบ้านแต่ฉันก็ยังเป็นเด็กแล้วฉันก็เดินขึ้นไปตอนที่ฉันเปิดประตูขึ้นไปน่ะฉันได้กลิ่นสาบอะไรมากมายเลยแล้วฉันก็บังเอิญเห็นเงาบางอย่างอยู่ตรงริมหน้าต่างของชั้นบนบ้านแล้วฉันนั้นเดินเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่า มันไม่มีอะไรเลยนั่นแหละมันปริศนาแล้วจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่ด้านหลังฉันหันหลังกลับไปฉันเห็นยาอยู่เม็ดหนึ่งมันตกอยู่ซึ่งเป็นยาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนฉันเลยหยิบมากิน จากนั้น ฉันก็ออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นอย่างที่แกเห็นเนี่ยดีดเลยโอ้ฉันว่าแกน่าจะกินยาบ้านะไอ้หมอนี่โอ้ใช่แล้วฉันว่านะมันน่าจะเป็นยาบ้านะมันเป็นเม็ดสีแดงด้วย
โอ้ยพวกนี้แม่งบ้าโอ้โหดูมันอ๋อยเจ้า เจ้า เจ้าจริงเจ้าอ้าอ้าเจ้า เจ้าโอ้ยไปเถอะพวกนี้แม่งไร้สาระกูว่า
เฮ้ยฉันจะไปแล้วนะ
ไอ้ไปเลยพวกโชคดีโอเคไปแล้วนะครับมาว่าจะมาเล่าเรื่องผีด้วยนี่เนี่ยแม่งเต้นสักไก่เลยชนแม่งเลยหมันไส้
เฮ้ย
นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะไม่เล่าแล้วประสบการณ์เรื่องพวกเรื่องผีอะไรเนี่ยพวกว่าพวกนี้มัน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 เหมือนยกเลิกสมาคมของตัวเองมาแล้วความน่ากลัวงั้นเดี๋ยวผมไป ไปอันนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ตรงนี้มันที่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะสมาคมคนโง่เหรอสมาคมพวกนี้ไม่เต้นอะไรทั้งสิ้นเลยมานั่งคุยกันเหรอโอ้พวกนายนี่น่าสนใจจริงๆโอ้เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะ มาคุยเกี่ยวกับความโง่ของพวกเราและทุกคนนั้นชอบด่าว่าเราโง่ซึ่งเราก็ไม่ได้โง่เราแค่ไม่รู้ว่าห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่หรือว่าสองบวกสองเป็นเท่าไหร่เท่านั้นเองพวกแกเนี่ยไม่รู้เรื่องกันขนาดนี้เลยไงวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวฉันจะถามแกนะโอ้จะถามฉันเลยจะถามฉันไม่ฉันจะถามแก อ่าถ้าสมมตินายมีแอปเปิลอยู่สองลูกนายกินไปลูกหนึ่งจะเหลือกี่ลูกโอ้โหเหลือเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยพวกนายช่วยฉันหน่อย
อ่าฉันเอ่อไม่รู้เหมือนกันว่ะอ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยจะไม่รู้เลยหรือไงวะเนี่ยเอาเรารีบตอบมา
โอ้ฉัน โอ้ ตอบสี่ลูกแล้วกันเหลือสี่ลูกใช่น่าจะใช่แหละเหลือสี่ลูก
โอ้ไอ้บ้าเอ้ยก็เหลือหนึ่งลูกสิมึงกินไปแล้วลูกหนึ่งมึงเอามาสองลูกมันจะมีเพิ่มได้ไงเรา
โอ้ก็กูกูกูเทพเจ้าข่อยเอามาให้ไง
นึกว่าไอ้พวกที่มันไม่เต้นเนี่ยมันจะมีสาระกว่านี้นะแต่แม่งโง่กว่าเดิมอีก
โอเคตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนี่คือเมืองที่ผมนั้น เคยอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วมันก็มีสุสานสุสานหนึ่งที่ ผมไม่อยากจะเจอสักเท่าไหร่นี่คือสุสานที่ ผมได้เจอคุณยายคนนั้นโอเคเอาละ ผมจะ ลงไปแล้ว แล้วก็ผมจะได้พิสูจน์ความจริง ดูสิผมเห็นวิญญาณคุณเห็นไหมว่าผมเห็นวิญญาณ แล้ว
อะไรวะน่ะ อ้าวเจ้า เจ้าอ้าวเจ้า เจ้าอ้าวเจ้า
โอ้
อะไรวะเนี่ยทำไมสังคมเต้นมันเต้นกันไปหมดแล้วมีผีเต้นอยู่กับคนด้วยแม่งหยังวะเนี่ย
โอ้
เออวะจะวะเจจะโออะวะจะชอบเรื่องผีต้องเต้นเรื่องผีฉันชอบเต้นผีฉันเต้นเรื่องผีโอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ เอ่อคุณผู้ชายครับเอ่อคุณผู้ชายเป็นสับปะเหร่อหรือเปล่า
โอ้ยฉันไม่ใช่เว้ยเห็นไหมเนี่ยฉันเต้นอยู่เนี่ยเนี่ยสเต็ปเบรกแดนซ์อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะอ้ออ้อส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา โอ้ยบ้าเอ้ยปิดเพลงได้ไหมเนี่ยมาโถเอ้ยเฮ้ยไอ้พวกบ้าเนี่ยแม่งเต้นกันอยู่ทุกที่เลยแล้วมีโครงกระดูกเต้นอยู่กับเบิ้งด้วยเบิ้งเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ย อาจำบะจำบะโจอายฉันชอบเต้น หมุนตัวไมเคิลแจ็คสันไอ้นบอกเคไอ้นบอกเคแอนี่อาจจะเป็นนบอกเคอันนบอก
แล้วแกรู้ไหมเนี่ยว่าแกเต้นอยู่กับโครงกระดูกเนี่ยโครงกระดูกศพเนี่ย
ฮะแล้ว ฝนกำลังจะตกแล้วด้วย
เออโอเคครับคุณยายครับผมมาที่นี่เพื่อ อยากจะขอโทษคุณยายที่ผมไม่เคยได้เจอคุณยายเลยเพราะว่าพ่อแม่ไม่ไม่เคยพาผมไปเลยก็ตามนั้นแหละอ่ะผมถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะได้ส่งให้คุณยายดูว่าผมเคยไปหาคุณยายแล้วอยู่ที่สุสานเฮ้อเอาละตอนนี้โอ้ยฝนก็กำลังจะตกแล้วเออผมผมไปแล้วนะครับคุณโครงกระดูกแล้วก็คุณเสื้อดำโอ้โจฮ่อโอ้ไปเลยโชคดีนะเดินทางปลอดภัยฝนจะตกแล้วคุณโครงกระดูกครับผมไปแล้วนะ
อ่ะไม่สนเว้ยไม่ไปเลยโชคดีกูไมเคิลแจ็คสันอยู่
โอเคครับผมไปแล้วนะโอ้โอเคผมรู้สึกโล่งจริงๆเลยที่ผมกลับไปที่สุสานของคุณยายแล้วผมไม่เจออะไร โอ้โอเคตอนนี้ผมก็ถึงบ้านผมละโอ้ยพระจันทร์เต็มดวงซะด้วยวันนี้คืนผีออกก็โอเคผมขอเข้าบ้านนอนก่อนละเดี๋ยวจะฝันร้ายผมไม่อยากฝันถึงอะไรทั้งสิ้นโอ้โอเคอืมนอนละโอ้ขอให้หลับฝันดีเถอะอืม โอ้โอเคนี่มันโอ้ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆว่ะวันนี้โอ้นั่นมันเสียงอะไรกันวะน่ะ โอเคเอาละเออนี่มัน โอ้ฉันรู้สึกว่าฉันอยากออกไปข้างนอกเสียงอะไรโอ้โอ้โอ้ไม่โอ้โหมันคือใครคุณยายคนนั้นกลับมาฆ่าผมอีกแล้ว โอเคโอ้โอ้ โอ้ผมรู้สึกว่าผมฝันร้ายผมเห็นยายคนนั้นอีกแล้ว คนครับ อะไรวะน่ะไม่ไม่คุณยายครับอย่าทำร้ายผมโอ้ เออเออเออตะกี้ฉันฝันร้ายเหรอเนี่ย เออไม่น่าจะเป็นไปได้ฝันถึงคุณยายเหรอเอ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 อฉันต้องกินน้ำเปล่าฉันต้องกินน้ำเปล่าอะไรยังไงก็ได้เออเออเออฉันรู้สึกว่าต้องเปิดไฟต้องเปิดไฟ ไม่มีคุณยายใช่ไหมฝันของเรามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ฉันต้องการกินเสียงอะไรวะเนี่ย คุณยายคุณยายครับคุณยายอยู่ที่นี่หรือเปล่าโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วฉันขอนอนต่อแล้วกันโอเค โอเคโอเคฉันรู้สึกว่าเออฉันสงสัยฉันน่าจะเพลียหนักไปหน่อย โอ้โอ้ไม่นะโอ้โอเคฉันรู้สึกคลื่นไส้อีกแล้วฉันรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองเลย ฉันจะออกไปข้างนอกฉันรู้สึกว่า ฉันอยากออกไปข้างนอก เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเห็นอะไรแวบๆเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน นั่นมันไม่นะไม่ไม่โอ้โอ้ นี่มันฝันซ้อนฝันหรือวะเนี่ยโอ้ไม่นะ ฉันว่าฉันว่าฉันว่าคุณยายนั้นกลับมาหลอกเราอีกแล้ว ฉันฉันฉัน ฉัน ฉันไม่ขออยู่แล้วฉันไม่ขออยู่แล้วไม่ขออยู่ที่นี่แล้วโอเคเอาละ ฉันว่าที่นี่มันแปลกๆทำไมเมืองมันมืดผิดปกติทุกคนมันต้องมีคนเดินออกมาสิเดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าไม่เออมันมีเสียงทุกอย่างทุกคนดูร่องรอยไปหมดเลยเออเออฉันว่ามันแปลกๆนะ หรือว่านี่ฉันกำลังฝันอยู่ หรือว่านี่คือความจริง หรือว่าฉันตายไปแล้วเออดูสิ การจราจรผิดปกติแล้วก็ยังมีแก๊งคนโง่เออเออเอากูไปชนมันซะที่ไหนแล้วเนี่ยเอาเอา
อ่ะโอ้ย ชนกูทำไมนะโอ้
เอาชนเข้าไปเออกูขอโทษนะโอ้โอ้โอ้ยังติดตลกอีกน่ากลัวสักขนาดนี้โอเคเอาละ
โอ้กระชนฉันไอ้บ้า ฉันจะสาปแช่งแก
ฉันจะขับรถเล่นอยู่แถวนี้นะ เออฉันว่า ฉันฝันร้ายฉันต้องการเออซื้อปืนใช่แล้วใช่แล้วเราต้องซื้อปืน โอเคซื้อปืนซื้อปืนซื้อปืนเออเออ
ให้นายต้องเอาอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวจัดให้
เออฉันต้องการซื้อปืนปืนอะไรก็ได้ขอแบบเบิ่มเบิ่มเออเออขอขอขอร้อยห้าสิบก็ได้ไอ้นี่ก็ได้พันแปดเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อคุณยายมาอีกแล้ว เออเอออะไรกันเฮ้ยนี่มันศพตำรวจ หรือว่าที่เราเห็นคุณยายแล้วเราตีใส่คุณยายจะเป็นตำรวจไม่นะไม่นะไม่จริงฉันไม่ได้ฆ่าตำรวจแน่นอน ฉันจะ โอเคอ่ะซื้อปืนฉันจะจัดการมันโอเคแกไม่มีทางได้แอมฉันแล้วเฮ้ยคุณยายบ้าเลือดแกอยู่ไหนเออ นี่ แล้วทำไมปืนของฉันไม่มีเสียงมันแต่ก่อนนั่นมันคุณยายหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมคุณตำรวจคุณตำรวจครับมีคุณยายไล่ฆ่าผม
แหมก็ไม่สนหรอกเว้ยคุณยายที่ไหนอะไร
ผมผมผมเปลี่ยนจริงๆนะครับนะระวังด้วยรถคุณตำรวจรถระวังรถนะคุณตำรวจระวัง เฮ้ยนายพอจะช่วยฉันได้
ไหมแหมกูไม่สนแล้วกูติดโควิด
อ้าวไอ้ห่านี่ยังอยู่ที่เดิมอีกโอ้โหปะโถเอ้ย ช่วยด้วยครับอ้าวอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูโดนจับ
กูโดนจับในความฝันซ้อนฝันของคุณยายแกนนี่โอ้มีอย่างนี้ด้วย
โอ้โอ้โอเคสงสัยนี่ไม่ใช่ฝันแล้วผมมีตังค์จ่ายให้คุณตำรวจด้วยแล้วคุณหลวงก็เต้นตามผมด้วยโอ้นี่มันอะไรกัน ตกลงมันใช่ความฝันไหมเนี่ย ฉันรู้สึก ไม่ชอบมาพากลต้องถามคุณกังนำสตาร์แล้วแหละ พอเราเข้าใกล้ เสียงเพลงเฮ้ยอะไรวะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอเคขอเตรียมปืนก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่อ๋อคุณยายอ๋อโอ้โห โอ้โหตำรวจไม่ช่วยกูเลย โอ้ ไอ้ผีคนยายถ้าแกจะหลอกฉันนะก็หลอกฉันให้ฉันตายไปเลยไม่ต้องให้ฉันมาเกิดใหม่อย่างนี้อยากให้ผมทำอย่างนี้ชักใช่ไหมนี่มามาเลยมาอยู่ไหนคุณยายว่ามาฮะอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนอ้าแม่งมาทีเผลอตลอดเลยโอ้โห เสียงนี้กูหลอนไปหมดแล้วเอาละจะจะให้ซอมบี้ไปช่วยนี่นี่ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ยู เอฟ โอ นายช่วยฉันได้นายช่วยฉันได้ฉันว่านายช่วยฉันได้นะนายช่วยฉันได้
เฮ้พวกเราช่วยแกได้ไม่ได้หรอกอ่าจะเตะกูออกไป
โอ้ฉันไม่สนละจังหวะนี้ฉันคิดว่าฉันลอยอยู่คุณยายคงเออมายุ่งกับฉันไม่ได้สินะนี่นี่นี่ชนให้หมดโอเค เอาละดูซิคุณยายจะทำไงกับฉันถ้าฉันอยู่ในนี้ นี่ดูจากภาพมุมกว้างเลยดูสิ ดูสิคุณยายจะทำยังไงฮะเอาล่ะตอนนี้ผมขับต่ำสุดแล้วผมจะดันขึ้นมาจนสุดเลยนี่ให้สูงที่สุดดูสิคุณยายจะปีนขึ้นมาหาผมยังไงถ้าผมลอยได้ มาสิครับคุณยายผมรอคุณยายอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
อ้าวชิบหายเอา
ฮึบมาเร็ว มาสิ
อะไรวะคุณยายมึงกากวะ
โอ้ย
แค่นี้อย่ามาเลยดีกว่า
พะโถ เดี๋ยวขึ้นยูเอฟโอดูดแม่งเฮ้ยเฮ้ยคุณยายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหคุณยายแม่งมาทีเผลอโอ้โห แม่งเอ้ยทำไมคุณยายมากับขาคู่อย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคุณยายบ้าบอที่สุดเลยผมเกลียดคุณยาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปแล้วไปแล้วไปกูขึ้นไม่ทันโอ้โหคุณยายมึงสองรอบติดต่อกันแล้วนะเนี่ย พอกูขับ ยู เอฟ โอ แม่งไม่มาหลอกกูเลยคุณยายมึงกลัว ยู เอฟ โอ ดูดเข้าไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ปะใช่ปะเฮ้ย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 ใช่ปะเฮ้ย ใช่ปะยังไง คุณยายมาสิมาเลยผมรอคุณอยู่เร็ว คุณยายครับ เฮ้ยท่านผู้ชมผมว่าคุณยายจะไม่โผล่มาว่ะถ้าเราไม่ลงนะครับนะเราต้องลงนะครับมันถึงจะโผล่มาคือแบบต้องลงอ่ะต้องลงเท่านั้นอ่ะเออต้องลงเท่านั้นอ่ะไม่ว่ายังไงอ่ะนะครับแต่ถ้าผมลงผมก็ไม่ได้ขึ้น ยู เอฟ โอ ดิขึ้นไม่ทันนะครับนะดูดิแม่งขับหนีกูแล้วโอ้ยชิบหายกูแล้วคุณยายครับอย่าเพิ่งมานะครับตอนนี้ผมจะเลิกท้าคุณยายก่อนนี่เอาขึ้นอย่างนี้แม่งเลยนี่ขึ้นอย่างนี้เอา ได้ไหมดูสิ จะมากินตับผมปะดูดินะครับเออ รอแค่คุณยายนะครับจังหวะนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บผมกดขึ้นรถปุ๊บ ถังเนตัสหนีนะครับนะเฮ้ยมาแล้ววูถังเร็ววูอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหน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 ยังไม่เห็นตัวแกเลยยังไม่เห็นคุณยายเลยคุณยายอยู่ไหนวะวูขับรถหนีคุณยายนะครับณจังหวะนี้แต่คุณยายอ้าว คุณยายอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณยายจับกูไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยมองอย่างนี้ไม่เห็นตัวคุณยายเว้ยเฮ้ยอ่ะลองเปลี่ยนมุมกล้องดูดิเห็นคุณยายไหมไม่เห็นว่ะเฮ้ย นะครับต้องขับรถเข็นนะครับนะ แสดงว่าคุณยายตามเราอยู่แล้วเนี่ยแต่เราไม่เห็นแบบด้วยตาเปล่านะครับเราต้องลงจากรถก่อนแน่ๆเลยนะครับดูดิคุณยายครับจับผมไม่ได้สิครับคุณยายคุณยายบอกโอ้ฉันแก่แล้วไอ้บ้าโอ้ยจะให้ฉันตามแกเพื่ออะไรวะเนี่ยนะครับนะผมจะพุ่งไปเออนะอ่ะผมจะอยู่นิ่งๆให้คุณยายจับอ่ะแต่ดูซิว่าคุณยายจะจับผมยังไงนะครับอ่ะมาเลยเนี่ยผมอยู่นิ่งๆแล้วเนี่ย นะ นะครับหรือว่าผมต้องลงจากรถเหรอ ลงถ้าลงจะเป็นไรอ้าวหายไปเลยถ้าลงนะครับเออแปลกเว้ยเฮ้ยเอาละตอนนี้ผมคิดอะไรออกแล้วผมว่าผมจะขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับนะของทุกอย่างทุกสรรพสิ่งนี่ดูซิว่าคุณยายจะโอ้ยเออเอาเออตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ได้อยู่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 เฮ้ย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 ขับไปดิเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอ้ยชิบหายแล้วอ้าวไม่มีรถอีกอ้าวตายกูตายกูตายกูตายครับกูตายครับกูตาย กูไม่รอดเอาละคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วผมจะลองกดหยุดดูนะครับนะเผื่อมันหยุดคุณยายได้นี่นี่กด slow กด slow กด slow แล้วกด slow แล้วอ้าไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นตัวคุณยายด้วยชิบหายอ้าจะแดกบอมกับคุณยายแอะตายนะครับโอ้โห คุณยาย damage โคตรเยอะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น mod คุณยาย Granny นะครับก็จะวันนี้เราจะได้เห็นนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเก่าๆหน่อยนะครับแต่มันก็หลอนๆอยู่นะเพราะว่าในโลกใบนี้เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากคุณยายมาอีกแล้ว ใจเย็นครับคุณยายใจเย็นครับใจเย็นครับคุณยายโอ้โหฉันจะฆ่าแกโอ้ฉันจะกินตับแก คุณยายครับใจเย็นครับผมจะขึ้นรถแล้วผมจะขึ้นรถแล้วผมสัญญาผมจะผมสัญญา
ผมสัญญา แบกแดกแล้วช่วยด้วยอ่ะไม่ได้การละมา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 ขึ้นมาขึ้นมานี่นี่ขับแลมโบขับแลมโบเอาดิเอาดิคุณยายบอกโอ้ฉันเปิดประตูไม่เป็นเปิดประตูไม่เป็นเหรอตอนนี้คุณยายดันผมนะครับดันผมนี่อุ้ยคุณยายแม่งชนรถแตกกูตายกูปิวเลย <laughs> กูลอย กูลอยเพราะคุณยายเลย เฮ้ยตะกี้คุณยายแม่งสู้กับรถผมว่ะเอาเรื่องว่ะคุณยายเอาแหละมาดิมาใหม่ดิมา มาดิมา มาดิมาขอมาอีกทีนึงมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ๊ยจะปะจักคุณยายเออเอากูในรถเลยแม่งเอ้ยอ๋อช่วยด้วยครับผมโดนคุณยายกินอ่าช่วยด้วยครับแม่ โอ้โหกินผมในรถเลยเว้ยเฮ้ย อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้แหละนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าคุณยายแม่งโหดเรื่องชื่อนะครับโอ้ใหม่และใหม่และใหม่และเอาไปด้วยกันคุณยายไปไปด้วยกันเฮาไปไปเร็วมาผมจะขับนิ่งๆให้คุณยายตามตูดผมมาแล้วกันอ่ะตอนนี้คุณยายตามตูดผมมาแล้ว <laughs> คุณยายตามตูดกูมาด้วยวะ <laughs> มาเร็วคุณยายตามมาเร็วตามมานะครับคุณยายบอกโอ้ยแม่งโอ้ยอย่าให้กูวิ่งเร็วเท่ามึงตอนวัยรุ่นนะโว้ยโอ้ยอย่าขับไปไหนสิโอ้ยนะครับนะผมจะลองให้มันไปหาแก๊งคนโง่ดูนะครับนะคุณยายแม่งดันตูดรถผมว่ะดูซิจะเป็นยังไงนะครับแก๊งคนโง่แก๊งคนโง่จะกลัวไหมตำรวจแม่งไม่เห็นหรือไงวะน่ะนะครับว่ามีคุณยายอยู่นะเออเอาเอาไปแล้วนะครับเออ อ่ามาแล้ว surprise motherfucker เออเอออ้าวตำรวจกูตายด้วยนะครับงงมากนะครับเกมนี้เออเอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็เออจบไปแล้วเนี่ยนะครับในฝันร้ายของไอ้คอยนะครับที่เจอคุณยาย Granny นะครับนะโอเคก็ไปละสำหรับวันนี้พอให้แหละ bye
I see you. See, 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 see.